วันนี้เราจะมารีวิวห้องปลูกถ่ายไขกระดูกของโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์กันนะครับ ซึ่งเปิดขึ้นมาได้ไม่นานมานี้ เมื่อผู้ป่วยพร้อมที่จะปลูกถ่ายไขกระดูกแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการใส่เส้นเลือดดำใหญ่ที่คอครับ ก็คือการคาเส้นไว้ อันนี้จะเอาไว้สำหรับดูดสเต็มเซลล์นะครับ ทั้งกระบวนการเก็บแล้วก็กระบวนการใส่สเต็มเซลล์ โดยอุปกรณ์ก็เป็นดังรูปครับ ขั้นตอนก็คือจะเป็นคุณหมอรังสีแพทย์ที่ชำนาญการเจาะคอเนี่ยวางอัลตราซาวด์ดูตำแหน่งของเส้นเลือดครับ หลังจากนั้นก็จะแทงเส้นเนี่ยลงไปที่หลอดเลือดดำคอ เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นดังภาพครับ ซึ่งเส้นเนี่ยจะอยู่กับคนไข้ไปตลอดจนการปลูกถ่ายไขกระดูกเสร็จ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการใช้เครื่องเก็บสเต็มเซลล์ ซึ่งเครื่องเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะมีหน้าตาดังภาพ ซึ่งคุณพยาบาลหรือนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยก็จะเซตเครื่องก่อนที่จะทำการปลูกถ่ายไขกระดูก เมื่อเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้ว เราก็จะนำสายของเครื่องเนี่ยต่อเข้ากับสายสวนหลอดเลือดที่เราเตรียมไว้ที่ตัวคนไข้ หลังจากนั้นเครื่องก็จะดูดเลือดของคนไข้ออกมาปั่น ตกตามแรงโน้มถ่วงของเลือด แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูดแต่เฉพาะส่วนของสเต็มเซลล์เม็ดเลือดที่เราต้องการออกมา ส่วนเลือดที่เหลือก็จะไหลกลับเข้าตัวคนไข้ เพราะฉะนั้นปริมาณเลือดที่ไหลออกจากตัวคนไข้เนี่ยก็จะอยู่ในปริมาณที่น้อยมาก ซึ่งเราจะดูดเฉพาะสเต็มเซลล์ออกมาเท่านั้น ซึ่งในถุงที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสเต็มเซลล์ที่เราจะเอาไปฝากไว้ที่สภากาชาด ในระหว่างปลูกถ่ายไขกระดูกในห้องจะมีความเย็นมาก เราจึงต้องมีอุปกรณ์เพิ่มความอุ่นคือ warmer ตัวนี้ให้สำหรับคนไข้ด้วย เมื่อเก็บสเต็มเซลล์ได้เพียงพอแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการให้ยาเคมีบำบัดขนาดสูง ในกระบวนการให้ยาเคมีบำบัดขนาดสูงเนี่ยหวังผลเพื่อจะไปฆ่าเซลล์มะเร็งให้เหลือน้อยที่สุดหรือแทบไม่เหลือเลย โดยกระบวนการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยก็จะเป็นคุณพยาบาลนำเคมีมาก่อนให้ยาก็ต้องมีการเช็คชื่อนามสกุลของคนไข้ปริมาณยาว่าถูกต้องหรือไม่ ยามีอายุในระยะเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ หลังจากนั้นก็จะให้ยาเคมีบำบัดตามสูตรที่ผู้ป่วยสมควรได้รับเพื่อไปเผาเซลล์มะเร็งทั้งหมดครับ ซึ่งสูตรยาเคมีบำบัดที่ผู้ป่วยได้รับนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งชนิดนั้นๆที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ด้วย ซึ่งแพทย์จะเป็นคนพิจารณาครับ หลังจากให้ยาเคมีบำบัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่วันใส่สเต็มเซลล์กลับเข้าตัวร่างกายของคนไข้ ซึ่งสเต็มเซลล์นี้จะถูกขนส่งมาด้วยถังไนโตรเจนเหลวอุณหภูมิลบประมาณลบร้อยองศาเซลเซียส เพื่อจะใส่กลับเข้าตัวคนไข้ก่อนที่จะใส่กลับก็ต้องมีการเอาไปอุ่นที่ถังน้ำเพื่อให้สเต็มเซลล์เนี่ยกลับมาอยู่ที่อุณหภูมิปกติ หลังจากเราอุ่นสเต็มเซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ก็จะนำเข้าให้กับคนไข้ ซึ่งลักษณะของสเต็มเซลล์จะเป็นดังภาพครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับถุงเลือดที่มีสารเลี้ยงสเต็มเซลล์และสเต็มเซลล์อยู่ในถุง ซึ่งเมื่อเราได้สเต็มเซลล์มาเราก็จะเอามาต่อให้กับ สายให้เลือดทางหลอดเลือด แล้วหลังจากนั้นก็จะต่อให้เข้ากับตัวคนไข้ ซึ่งอุปกรณ์เซตในการจะต่อเข้ากับตัวคนไข้ก็คือจะเป็นเซตให้เลือดเนี่ยครับเหมือนตามโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งหลังในกระบวนการให้สเต็มเซลล์เราก็จะค่อยๆให้สเต็มเซลล์ไหลเข้าร่างกายคนไข้ทางเส้นเลือดที่เราเตรียมไว้ ซึ่งในระหว่างการให้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังคนไข้อย่างใกล้ชิดครับว่าสัญญาณชีพเป็นยังไงบ้าง ความดันปกติไหมออกซิเจนในเลือดปกติดีไหม หลังจากใส่สเต็มเซลล์เรียบร้อยผู้ป่วยก็จะอยู่ในห้องปลอดเชื้อ เพื่อเฝ้าระวังสังเกตอาการเรื่องการติดเชื้อระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะกลับบ้านได้ครับ